จ๊ะเอ๋ ใบชาหาแม่ ชาหาแม่หน่อย ชาหาแม่หน่อยครับ ชาหาแม่หน่อยครับ หาแม่หน่อยครับ เร็วๆ แม่จะไปให้อาหารปลาเร็ว ใบหม่อน ใบหม่อนนอนเหมือนหนูเลย พี่ใบฟิน ใบฟินอยู่ตรงนู้น อันนี้ใบชาอยู่นี่ครับแม่ครับ ใบชาอยู่นี่ครับ ไป สู้กล้องอีก มาลูกมา ชาขึ้นนะ จะไปหรือเปล่าชา ชาครับ ชาครับ ใบชา แม่ไปให้อาหารปลาก่อนเด้อ เอารำไปให้ปลาก่อนเด้อ ไปให้อาหารปลาก่อน
ไปเอาไปข่อยไปใส่อีกล่ะ
จักแล้ว
ตายแล้ว ไปเอาไว้ผู้เก่า ด่าหลายเทื่อ นี่มันก็ยังไปมึนไม่ไหวหมู่คนจริง
มาให้อาหารปลานิล โอ้ย มาถ่าละ ก็สิเอิ้นเพิ่นมาก่อน พากันมากินห้ำ พากันกินดีห้ำก็ได้ ลูกกะพากันมาถ่าจับปลา ปลาทับทิมก็มี ปลานิลก็มี ผสมกัน ปลาทับทิมบ่หลายดอก ลงหลายอยู่ แต่ว่าจักไปไสเบิด สงสัยออก บรรยากาศยามเช้า ล้อมฝนตก